ครับ สวัสดีครับ
อ่าปิงมาเลยนะ ค่ะ
ครับ
ปิงเอ่อตลาดหุ้นไทยตีตื้นกลับมายืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้า จุดตอนนี้นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ อาการ
ก็ก็ถือว่าเป็น เป็นไปตามที่คาดหวังในวันนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยที่ผมได้ออก
ค่ะ
paper ไปก็มันก็มองว่ามีโอกาสขึ้นทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้า นะครับ แล้วถ้าจะดีไปกว่านั้นก็คือสัปดาห์หน้าก็ลุ้นทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ กับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ
ค่ะ
สองตรงนี้ก็จะเป็นแนว แนวด่านสำคัญนะครับ ถ้า ถ้าขึ้นไปผ่านได้เนี่ยมันก็จะมีลุ้นไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ว่าเชื่อว่าจะน่าจะแค่นั้นนะครับ แล้วก็ยังมีจะมีโอกาสปรับตัวลดลงมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งสัญญาณในวันนี้จริงๆแล้วก็ถือว่าดีระดับหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นการฟื้นตัวด้วยมูลค่าการซื้อขายที่ค่อนข้างน้อยนะเพราะโดยรอบการฟื้นตัวโดยปกติเนี่ยมักจะมาแบบงงๆนะครับ
ค่ะ
มาแบบงงๆก็คือฟื้นทั้งที่มูลค่าการซื้อขายโดยรวมเนี่ยไม่ได้ support อาการแบบนี้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นไปได้ แล้วยิ่งในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีตัวเลขอะไรเศรษฐกิจอะไรที่ที่จะเป็นตัวขวางเรานะครับอาจจะมีแค่เรื่องของการปรับลดประมาณการของบรรดา
ค่ะ
consensus นะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ตลาดน่าจะรับรู้ไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ
ค่ะ
Fed Minutes ซึ่งผมว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ
อืม ค่ะ ก็ตลาดก็ไม่มีอะไรเนาะในช่วงนี้
ก็สัปดาห์หน้าไม่ได้มีปัจจัยขับเคลื่อนอะไรแรงๆ แล้วก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรกดดันที่ที่หนักๆนะครับ
อืม ค่ะ ทีนี้กลยุทธ์เมื่อเช้าที่ปิงแนะนำหุ้น SYNTEC นะคะ
ครับครับก็
ผลประกอบการออกมายัง
ถือไป
ฮะ
นะครับ ก็คิดว่ายังไม่ยังไม่ได้ออกนะครับ ก็คงออกประมาณเย็นนี้นะครับ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าถ้าเราเห็นการเคลื่อนไหวของหุ้นเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าแข็งแกร่งนะครับ
<laughs> ค่ะ
เราคุยกันตั้งแต่สามบาทยี่สิบสี่ตอนนี้ก็ยี่สิบหก ยี่สิบแปดนะครับ ก็ถือว่ายังแกร่งอยู่นะครับ ก็ถือต่อนะครับ
อืม
จริงๆแล้วมีตัวหนึ่งที่ผมว่าต้องเริ่มจับตาอีกครั้งหนึ่ง
กรอบ ค่ะ ตัวไหนคะ
นะครับ SVI
อ๋อ
นะครับก็เป็นตัวที่
มาหลายรอบแล้วน่ะ
ที่ที่เราคุยกันหลายครั้งนะครับ แล้วก็
เออเออเออ
สังเกตเนี่ยก็คือเมื่อวานเนี่ยมีมูลค่าการซื้อขายเข้ามาร้อยกว่าล้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดันราคาเนี่ยขึ้นมาเทสประมาณห้าบาทห้าตังค์ได้ ไปถึงห้าบาทสิบด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยก็คือพักตัวมูลค่าการซื้อขายเพียงแค่สามสิบกว่าล้านนะครับ อารมณ์แบบนี้ก็คือพักตัวก่อนเตรียมขึ้นต่อนะครับอันนี้คือภาษาทางเทคนิคนะครับ
อืม ค่ะ
คือเมื่อวานเนี่ยมีการไล่ขึ้น
ค่ะ
ไล่ขึ้นวันนี้หยุดก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในรูปแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสัปดาห์หน้าจะมีซึมๆนิดหน่อยในตอนต้นสัปดาห์สุดท้ายก็น่าจะมีการไล่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สามารถเทรดได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นกราฟเออเป็นหุ้นที่มีกราฟทางเทคนิคที่สวยมาก แล้วก็นักเทคนิคโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขากำลังจับตา SVI กันอยู่
อ๋อเหรอ
ในเรื่องของพื้นฐานเนี่ย ผมว่าว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนัก แล้วก็ราคามันก็ค่อนข้างใกล้เคียง fair value นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าเรามองกันที่ในระยะ long term เนี่ย อย่างน้อยๆแนวนี้มันก็ฟื้นขึ้นมาหลังจากที่โดนกดดันไปในช่วงก่อนหน้านะครับ เพราะความกังวลเรื่องของลด ของบางสำนักนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันพลิกฟื้นกลับขึ้นมาแล้วนั่นก็หมายความว่าสะท้อนว่าสิ่งที่กังวลไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์นะครับออเดอร์ที่เข้ามาเนี่ยก็ยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับจากลูกค้ารายใหม่ๆนะครับแล้วก็การตรวจสอบโรงงานก็เชื่อว่าน่าจะผ่านพ้นไปได้ดีแล้วนะครับแล้วก็กำลังการผลิตก็น่าจะกลับเข้ามาสู่ในรูปของภาวะปกติ ที่เหลือก็รอดูว่าน่าจะสามารถ operate ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็รอดูว่าจะมีเรื่องของเงินชดเชยจากเงินประกันเนี่ยจะได้เมื่อไหร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนกำไรในอนาคตนะครับสำหรับ SVI แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยผมว่าข้อได้เปรียบที่แรงที่สุดก็คือเป็นเรื่องของการอ่อนค่าของค่าเงินบาท นะครับเพราะนั้นก็ยังเป็นหุ้นที่สามารถถือต่อได้ไปได้เรื่อยๆนะครับ
อืม ก็ SVI รอบนี้มันน่าจะขนาดไหนครับปิงครับเพราะว่ามันก็ยืนเหนือ ห้า บาทวิ่งมาจาก สี่บาทแปดสิบ
คือ คือผมรู้สึกว่ามันเป็นหุ้นที่แข็งแกร่ง
ค่ะค่ะ
นะครับถ้าเราดู month to date ก็ได้นะครับเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนในรายเดือนเนี่ย
ค่ะ
SET Index นี่ติดลบเยอะมากนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
SVI กลับปรับเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้มันก็สะท้อนได้ถึงความแข็งแกร่งในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วยิ่งราคาค่าเงินบาทอ่อนค่าแบบนี้เนี่ยมันก็เอื้อประโยชน์โดยตรงต่อ
อืม
ผู้ส่งออกโดยเฉพาะพวกชิ้นส่วนอิเล็กชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้ว นะครับก็ SVI เนี่ยในทางเทคนิคจริงๆแล้วผมมองค่อนข้างไกลนะครับแต่ว่าแต่ว่ามันเกินมูลค่าพื้นฐานก็เลยไม่พูดถึงมากนะครับ
อืม พื้นฐานเท่าไหร่นะปิง
คือพื้นฐานน่าจะอยู่ที่ประมาณสักห้าบาทยี่สิบนะครับห้าบาทยี่สิบ ห้าบาทสามสิบผมจะไม่ผิดนะแต่ถ้าในแง่ของทางเทคนิคเนี่ยมันมีโอกาสไปหกบาทนะครับ
โอ้จริงเหรอ <laughs> โอ้ตาโตเลย <laughs>
ก็ เพราะว่าหนึ่งถ้าเราไปดูว่าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาไปกันหมดแล้วนะครับเราลองดูฮาน่านะครับเราลองมองดูเดลต้านะครับในขณะเดียวกันใน SVI เนี่ยโดนกดดันมานานมากแล้วก็ laggard มานานนะครับแต่ว่าในแง่ของการประสิทธิภาพในการทำกำไรมันไม่ได้ด้อยไปกว่าที่พูดเมื่อกี้สองตัวเลยนะครับ
อืมอืมหกบาทรู้ <laughs> เพราะว่าตัวนี้เขาเรียกกรอบของมันอยู่ที่เนี่ย
ครับ จริงๆจริงๆแล้วเราเคย
ยืนยืนยืนตรงห้าบาท
ตั้งแต่ โอ้ ตอนสี่บาทปิ่มๆยังจำได้ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้มันก็ยังอุตส่าห์ค่อยๆไต่ขึ้นมาจนถึงห้าบาทนะครับผมคิดว่าหกบาทก็ไม่น่า
ชนหลายรอบแล้วนะตัวนี้
ก็ไม่น่ายากนะครับแล้วอย่างที่ตั้งข้อสังเกตคือว่าเมื่อวานเนี่ยมูลค่าการซื้อขายเข้ามาเป็นร้อยล้าน
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเหลือสิบกว่าล้านแล้วราคายังทรงอยู่ที่ห้าบาทเนี่ยมันคือพักตัวเหมือนเตรียมขึ้นต่อนะครับ
พี่เห็นชนตรงบริเวณนี้หลายรอบแล้วนะปิงนะห้าบาทไม่ผ่านสักทีอ่ะ
ครับ ครับ มันมีขึ้นไปเทสรอบนึงเมื่อตอนต้นสัปดาห์
อืม
แล้วก็อ่อนลงมานะครับแล้วเมื่อวานก็ยิงขึ้นมาถูกไหมครับด้วยวอลลุ่มที่ค่อนข้างแรงวันนี้แค่พักตัว
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นจะเบสว่าผ่านไม่ผ่านอยู่ที่สัปดาห์หน้าซึ่งผมว่ามันน่าจะผ่านนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ก็อย่างที่พี่ม่อนเคยเคยบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆโบรกเนี่ยก็เริ่มมองแล้ว ถามว่าเขาทำไมถึงมามองเหตุผลง่ายๆเลยกราฟมันสวยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ได้ อ่ะ แล้วมีตัวไหนเพิ่มไหม
ไม่มีแล้วฮะ
ทัสโก้ล่ะ ให้ขายนี่ขึ้นขึ้นเลยนะ
ทัสโก้อย่างที่บอกไปว่าผม ขาย
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
<laughs> ปิงขายขึ้นเลย
ก็ ก็ก็ให้คนอื่นได้กำไรกันต่อไปก็ไม่เป็นไรครับ
โอ้ย volume เขาดีมากเลยนะปิงนะสม่ำเสมอ
ก็ได้กำไรกันทุกคน นะครับก็ได้กำไรกันทุกคน
bid กับ
ครับ
offer นี่เรียงกันสวยมากเลยหลักล้านมาทุกแถวเลยนะวันนี้
ครับ ครับ แต่เมื่อกี้ถ้าพูดถึงเรื่อง
ปกติหุ้นตัวนี้จะไม่เคย
bid offer นี่มีมีเรื่องหนึ่งที่น่าสังเกตนะฮะ
ว่าว่า
SVI bid
อ่า
บาง offer หนานะตอนนี้
อ่า
อ่า bid แค่
bid บางไม่มีของให้หรือว่า
ใน bid บางเนี่ยแต่ละแต่ละช่องนี่แค่ประมาณหลักสามแสน
อ่า อ่าอ่าอ่า
นะครับสี่แสนแต่ว่าฝั่งขายนี่วางกันเป็นล้านเลยนะครับซึ่ง
offer หนา จะเอากันเองเหรอ
ภาพนี้เนี่ยมันจะตรงข้ามกับที่เราเคยเชียร์กันครั้งแรกใช่ไหมครับตอนนั้นเราพูดกันว่า
ค่ะ
bid หนา offer บางหุ้นมันน่าจะลงมันก็ลงจริงแต่ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
bid บาง
offer หนา
offer หนาแล้วก็ราคายังซึมๆห้าบาท volume น้อยๆอย่างนี้เนี่ยโอ้ผมว่ามัน
ค่ะ
ตั้งหลักเตรียมยิงนะ
เออเออได้สาม
นะครับอันนี้ในแง่ของทางเทคนิคนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าในแง่พื้นฐานเราต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างใกล้แฟร์ละ
ค่ะค่ะเออเอออ่ะ
นะครับ
SVI นะคุณผู้ฟัง
ครับ
<laughs> offer หนามันแปลกแปลก ที่พี่พูดถึงทัสโก้นะปิงเพราะว่าจริงๆแล้วหุ้นตัวนี้มันไม่ค่อยมีสภาพคล่องแต่แตกพาแล้วล่ะแต่พี่ก็ไม่ค่อยไว้ใจหรอกทั้งทัสโก้ทั้งทิปโก้กลุ่มเขาแหละตัวทีอ่ะ
ครับ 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 ครับ
ไม่รู้จะเอาตัวไหนแล้วทิปโก้ล่ะ
แต่ว่าก็
ทิปโก้
ทิปโก้นี่ก็ถือว่า under มากนะครับพี่ถ้าดูจริงๆนะถือว่า
เออ
จริงๆแล้วราคามันต้องไปสิบสามบาทได้แล้วถ้าทัสโก้ยังเป็นอย่างเงี้ย
ของเขาคุมเปล่าทิปโก้ของเขาคุมเปล่า
นะครับ ก็ ก็อันนี้ก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ถ้าเรามองกันในแง่ของเอา book value นะครับหักด้วยหนี้สินนะครับแล้วก็ คำนวณออกมาดีๆเนี่ย มูลค่าที่ตัวทิปโก้ถือทัสโก้อยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดออกมาแล้วเมื่อบวกกับ มูลค่าของตัวทิปโก้เองเนี่ยมันน่าจะต้องไปสิบสามบาทนะ
ทำไม พีอีมันเยอะล่ะทิปอ่ะห้าสิบเลย
นะครับ ไปนะครับ
พี อี ของทิปโก้อ่ะห้าสิบเท่า
คือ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 ในส่วนของทิปโก้เนี่ยตัวกำไรเราต้องยอมรับว่ามันไม่ค่อยดี
อ๋อ
ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งแต่ว่ามันมีเรื่องของ hidden asset ที่ทิปโก้เนี่ยถือทัสโก้อยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ที่ตัวช่วยได้คือจะมีส่วนแบ่งกำไรในทัสโก้แต่ว่าปัญหาคือทิปโก้เนี่ยเมื่อตอนไตรมาสก่อนเนี่ยมันมีเรื่องของการทำ เอส จี แอนด์ เอ ค่อนข้างเยอะนะครับคือโหมโฆษณา นะครับในขณะเดียวกันยอดขายกลับไม่ได้ดีขึ้นนะครับแต่เขาก็ยังทุ่มงบในด้านการโฆษณาลงไปค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรเลยออกมามันค่อนข้างน้อยนะครับ
ค่ะ อืมอ่ะอ่ะ ของแบบ ไม่ได้สม่ำเสมอแต่ของแบบนี้ก็ต้องฉบฉวยใช่ไหมคะทิปโก้
ครับครับ
อืมได้ได้เพราะเป็นตัวหนึ่งที่ปิงแนะนำช่วงหนึ่งเนาะ อืมได้ได้โอเคทีนี้ก็หมดแล้วล่ะก็ทางด้านทีเฟกก็อยู่เฉยๆอีกหรือเปล่าฮะ
ครับ นี่อยู่เฉยๆครับคือ หน้าลองมันก็น่าสนเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ผม ไม่ค่อยอยากเข้าไปเพราะว่ามันไม่มีความได้เปรียบในเชิงทฤษฎี
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้ฟิวเจอร์ราคามันก็ใกล้เคียง เซ็ต ห้าสิบ มากเกินไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็รอดูก่อนดีกว่า
โอเคมันจะแตะพันแล้วแหละรู
นะครับ ครับ
้ <laughs> ค่ะอ่ะ ขอบคุณมากค่ะปิง พรุ่งนี้เจอกันนะคะ วันพรุ่งนี้มากี่โมง
ครับครับ เอ่อผมน่าจะไปถึงก่อนแปดโมงครึ่ง
เออจะได้จองที่จอดรถให้
นะครับ ครับครับ
<laughs> ค่ะ คุณปิงก็จะไปสอนเรื่องราวของทางด้าน ทีเฟก นะคุณผู้ชม อืม ตลาดหุ้นไทย เอเชียพลัสเขาไม่เล่นแล้วแหละ เขาไปเทรดเมืองนอก
ครับ
อืม ก็ต้องหากินอย่างอื่นแทนนะคะ คุณผู้ฟังค่ะ อ่ะ ขอบคุณมากนะคะปิง
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ